เดี๋ยว
มีน้ำนิดนึงอันเนี้ย
น้ำทำเลยนะ
ปิดเตากูก่อนเถอะ
อ๋ออุ้ยไม่ได้ตั้งใจจริงก่อน
ชิม
มึงหยุดไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเลือก
มิน นั่งนี่หน่อย
มีอะไร
คอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรอีก
เออนั่งก่อน เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวไปบอกนั่งก่อน
คอนเทนต์ที่อะไรไม่ตั้งกล้องหน้าเนี่ย
นั่งไปเลย อ่ะ
สวัสดีค่ะมาเจอกับเราชะนีหมีควายนะคะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวที่บ้านไอเม
ใครทำ
เขาไงเขา
เบิร์กมึงเรียกรถโรงพยาบาลดิ
ทำไมกินข้าวเอง หาอะไรล่ะ กินข้าวเองมาโถ
มึงรู้ไหมอีนี่ทำกับข้าวมานี่คือหายนะทุกอย่างด้วย
ไม่หรอกออกจากอร่อยอร่อย
แม่งเอาออกไม่ได้
มินอยากกินข้าวผัดใช่ไหม
มึงวางข้าวผัดในหัวมึงลงถ้ามึงอยากแดกบาริต้าในมือกู
เอ้าก็เห็นชอบกินข้าวผัดนี่ก็เลยทำให้ไง ปะหมึกไปหยิบข้าวเปล่ากันเถอะ
เย่
มึงหยุดนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
หิวพอดี
นี่ข้าวผัดแสนอร่อยของเราอ้าวไอ้หมึก อ๋ออยู่นี่ไง แหม ร้ายนะ ร้ายนะมินถึงกับซ่อนเลยเหรอ นี่คือข้าวเปล่านะคะอันดับแรก แล้วเราจะทำอะไรต่อนะหมึกเราทำอะไรต่อนะ
ก็เตรียมข้าวใช่ไหมแล้วก็เตรียมกระทะ
เตรียมกระทะเหรอ
น้ำมัน เครื่องปรุง
ก่อนเตรียมกระทะปิดประตูให้กูด้วยลูกกูจะออก
อ๋อ
อ๋อลืมไป
เตรียมกระทะกระทะอยู่ไหนนะ กระทะ อันนี้เนาะ
มึงวางโคเรียปิงกูลงเดี๋ยวนี้เลย
นี่คือกระทะที่บ้านมีนะคะ
โอ้
มึงวางโคเรียปิงเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยเหมือน wok เลยอ่ะนี่เป็น wok ใช่ปะ
ไอ้เชี่ยมึงวางกระทะรุ่นสัมภเวสีซีรีส์กูเดี๋ยวนี้
สรุปเป็น wok ใช่ไหมเนี่ย
วอล์กบ้าน
กระทะใหญ่เฉย
ใช่แล้วเราก็ต้องเปิดเตาแก๊สเตาแก๊ส อันนี้เตาแก๊สอันนี้ของอันนี้ใช่ไหม
โอ้ย
ใช่ใช่
ทำไมมึงรู้ดีกว่าเจ้าบ้านวะ
ใช่เปล่าวะไม่รู้อ่ะมั่ว
<laughs> แล้วก็หมุนเตาแก๊สนะคะ
โอ
หมุนเลยโอ้ไฟลุกเลย
้ โอ้ บ้านมึงไหม้แน่นอน บ้านมึงไหม้แน่
<laughs>
ประกันบ้านกูมีไหมวะเฮ้ยกูยังไม่จ่ายค่าบ้านครบเลยนะ
แล้วก็ ใส่น้ำมันใช่ไหมหมึก
เออใช่ใส่น้ำมัน
น้ำมันอันใหม่อยู่ไหนวะ
ทุบกระเทียมมาทุบกระเทียมยังทุบกระเทียมยัง
ยังทุบกระเทียมก่อน กระเทียม
อันนั้นหอมใหญ่มึงอย่าเอามา
เอาก็ใส่ได้เหมือนกันทำไมจะใส่ไม่ได้เนี่ย
กระเทียมมาหาไม่เจอเนาะ
เออใส่หอมใหญ่ไปเลยเนี่ย
ไอ้แล้วหอมแดงไอ้เหี้ยหอมใหญ่แล้ววะ
เออหอมแดงหอมแดง
เดี๋ยวแป๊บ
ฮะทำไมหรอ
90% ไม่จะลงพื้นนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรอร่อยได้มันเป็นอาหารพื้นบ้านได้ไปเลย
แล้วกระทะกูจะไหม้แล้วมึงดูเฮ้ย
อ้าวเออน้ำมันยังไม่ได้ใส่เลย
กระทะจะไหม้แล้ว ใส่น้ำมันก่อนใส่น้ำมันก่อน โอ
ใส่ก่อนนะคะค่อยๆหยอดนะคะ
้
เดี๋ยว เปียหยุดแป๊บนึงดิ
ฮะ
บ้านป้าป๋าผลิตน้ำมันเหรอเฮ้ย
ไม่อ่ะ
โอ้ใส่ไปเยอะมากเลย
ที่สำคัญ ของบ้านกูนะเฮ้ยของบ้านกู
อุ๊ยเขาบอกว่าถ้ายิ่งใส่น้ำมันเยอะข้าวผัดยิ่งอร่อยไม่รู้หรอ
อ๋อมันจะมันไง
ใครสอนกรุณาเอาไปเก็บด่วน
เออ <laughs> แล้วก็ใส่กระเทียมใช่ไหม
ใช่
กระเทียมแล้วก็ใส่
ใส่เข้าไปเลยโอ้
หอมแน่เลย
กูเห็นกูได้ยินเสียงหายนะในครัวกูไหนวะ
อุ๊ยเห็นบอกว่าข้าวผัดนะมันแข็งไปนิดนึงเนาะ
ใช่
เออมันแข็งกันดีแล้วมึงไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
โอ้ยไม่ได้ที่บ้านเราอ่ะต้องใส่น้ำนิดนึง
แล้วมึงจะหล่อน้ำเหรอ
เออ ข้าวผัดน่ะมันแห้งเกินไปมันไม่อร่อยมันต้องมีน้ำนิดนึง
เดี๋ยวมึงหล่อน้ำไงวะ โอ้ เฮ้ย
โอ้ยมันต้องเติมน้ำให้เยอะๆเลยแหละ
เดี๋ยว
ได้เยอะไปปะ
มันเลยวันเพ็ญเดือน12ที่น้ำจะนองเต็มตลิ่งมีได้เอาเตรียมหม้อเลยเหรอเฮ้ย
นี่
โอ้โห
อันเนี้ยข้าวผัด อันเนี้ย
น้ำฉ่ำเลยนะ
อันนี้ข้าวผัดสูตรเขาเองแหละเนี่ย
เฟีย
แล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยๆคนให้
ฉ่ำเลยอะ
แป๊บนึงนะ
มันหายเย็นให้แข็งให้มันหายแข็ง
สูตร เดี๋ยวสูตรมึงได้จากไหนมา
เอาสูตรที่เขาคิดเองไงไม่รู้หรอ
เอากลับไปเก็บไว้บ้านไป
เฮ้ยไม่ทันแล้วมันไหม้
โอ้โห
<laughs> อุ๊ยขอโทษนะพี่เขาไม่ได้ตั้งใจ
เนี่ย
เดี๋ยวอันนั้นกระเทียมหรือ ถ้าบอกกูที
ไม่ได้ตั้งใจเลยโอ้ย ตายแล้ว
เดี๋ยวมึงเอาตะหลิวที่ใช้กับเทฟลอนมาใช้กับไอ้เหี้ยนี่นะ
อุ๊ย อยู่ไหนแล้วอะ อุ๊ยถ้าพีไม่ได้ล้างอะเอาเนี่ยแหละ
ก็กูเพิ่งทำของขาย
เอาเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วขี้เกียจล้างด้วย
โอ้โหควันขึ้นขนาดนี้
ลองไปเยอะ
โอ้โห
แล้วก็ หมึกใส่อะไรก่อนนะ
กระเทียมเสร็จแล้วก็ไข่ไง
เออไข่อยู่ไหนอะไอ้มีนมันไข่อยู่ไหนอะ
มึงปิดเตากูก่อนเถอะ
มันไม่ได้มันต้องความ
กระทะมันใช้อยู่ปิดก่อน
เอ้า เบาไฟก็ได้อะ
มึงอย่าไปเบามึงปิดไปเลย
เบาไฟก็ได้
โอ้ยกระทะจะพังเฮ้ย
รอไปก็ได
กูยิ่งมีอันเดียวอยู่
้ เนี่ยแหละเอาเนี่ยแหละ
เฮียปิดเถอะขอร้อง
ไข่อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วเนี่ย
ไก่ในตู้เย็นเปล่า
มึงปิดเถอะไอ้เฮียกระทะกูจะพังเฮียกูมีอันเดียว
ไม่ก็ตามสูตรเขาเปรียงอย่างนี้ไม่เหรอ
กูขี้เกียจซื้อกระทะใหม่เฮ้ย
ตามสูตรเขาเป็นอย่างนี้
กูงบน้อย
อุ้ย อุ้ยมันออกกลิ่นตุ่ๆไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอกพอกินได้อยู่ อยู่ไหนอะไข่ นี่ใช่ไหมไข่เนี่ย
เออหยิบเลยหยิบไปเลย
กลับบ้านมา
กี่ฟองอะหมึก
ปกติเขาถ้ากิน3คนก็3ฟองป่ะ
เออ3ฟองเออกำลังพอดีเนี่ย
มึงจะแดกด้วยเหรอ
หมึกเชื่อฝีมือเขาอร่อยแน่นอนไม่ต้องกลัวไม่ท้องเสียหรอก
เดี๋ยว ไอในนั้นมันรู้สึกว่า ตอนนี้เป็น
โอ
โอ้ย้
แม่กินหอมจะได้
โอ้ย
ปิดเตาเถอะไอ้เหี้ย
แล้วก็ตอกไข่
อืม
เรียบร้อย กูเห็นซากลูกเจี๊ยบแม่งตกลงไปตายเป็น10 ล้านตัว
แล้วก็ค่อยๆตอกนะคะ มันสะเด็นไปนิดนึง อ๋ออุ้ยไม่ได้ตั้งใจ
สลิด อีนี่สลิด
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ก่อนตั้งใจลูกกูจะตายคาบ้านได้แหละเฮ้ย โอ้โหมีการเคลียร์ออกด้วยโอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โห โอ้โห โอ้
แล้วก็ค่อยๆทิ้งนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่ารสอูมามิเลย
โอ้โหขนาดมึงเอาอายิโนโมโต้ในซองกูไปใช้เลยไป
โอ้พูดถึง มันต้องใส่ผงชูรสด้วยนี่นา
ใช่
ผงชูรสอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อันปลากระปุกนะปะ
กูไม่มีอะไรจะเสียมึงนะในตู้นั่นนะ
เออ ดีดีเนี่ยมันต้องใส่เยอะๆมันถึงจะอูมามิของแท้
กูเห็นซากกระเทียมบนโต๊ะแล้วกูเครียด
อันนี้กรรไกรบ้านมึงใช่ไหม
เอาให้ครบโอ้โหอย่าบอก
นี่เขาบอกว่าต้องใส่กับข้าวต้มก่อนถึงจะอร่อย
เดี๋ยว เมื่อกี้บอกทำข้าวผัด แล้วใส่
โอ้ โอ้ยลืมไปข้าวผัดข้าวผัด
เอา
ไม่ใช่ข้าวต้ม
โอ้โห
ข้าวผัดสูตรใหม่
กดตีนเลยดิ ต้นตีนเลยดิ
อุ้ยเดี๋ยวให้ชิมก่อนคนแรกเลยอะมินชิม
เฟีย
ฮะ
รู้ไหมเด็กแอฟริกา เขา
ชิมก่อนต้องชิมรสชาติ
เออ
ผอม
มึงชิมก่อนชิมก่อน
ผอม
ชิมก่อน
ชิมชิม
มึงหยุดไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเลือก
เอาชิมก่อน
ชิมชิม ชิม ชิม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 
เอา
มึงไม่มีทางเข้าหาตัวกูได้ กูยังมีตีเยอะ
รสชาติเป็นไงอร่อยปะ
นี่อร่อย แล้วก็ค่อยๆใส่นะคะ
อ่า
ค่อยๆใส่
ไอ้เหี้ย
นี่คือข้าวผัดนะคะ
แป๊บนึงนะมึงดูหน้ากูดิ หน้ากูเหมือนกับ โดนข่มขืนทางจิตใจมาเนี่ย
เสียดายข้าวอ่ะ ต้องเทให้หมด
อร่อยแหละ
เอา
อร่อยใช่ไหม
บ้านหนูสิ
เนี่ยต้องเทให้หมดเนี่ย เขาบอกว่า
เปีย
ข้าวทุกเม็ด
เปีย
ต้องใส่ให้หมด
เปีย
ไม่งั้นเสียคุณค่า
เปียรู้ไหมว่าเด็กแอฟริกันเนี่ยเขาอดข้าวกินมื้ออยู่มื้อนะเว้ย
ฮะ ทำไมอ่ะ
อ๋อคือเขาอดมื้อกินมื้อเพราะฉะนั้นเรานึกถึงคุณค่าของอาหารเราต้องกินให้หมดใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคแล้วมึงก็เอาเก็บไปทิ้งเลยไปถังทิ้งขยะกูอยู่เนี่ย
แล้วก็ เราจะเปิดไฟแรงๆนะคะเพิ่มไฟค่ะ
เคยดูฮังเดอะฮังเกอร์เปล่า
บอกเฮ
นี่นั่นไงที่ฉากนางเอกอ่ะมัน ทำข้าวผัดอ่ะไฟแรงๆอ่ะ
นี่คือที่บ้านมีครัว
ไฟแรง
เออใช่
โคตรเยอะเลย
ไฟพวกเกือบท่วมกระทะนะในเรื่อง The Hunger อ่ะอึ้ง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 
ๆกูไม่กลัวจะท่วมกระทะนะกูกลัวท่วมบ้านกูเนี่ยไฟเนี่ย
ยิ่งไฟแรงยิ่งอร่อย
โอ้โห
ใช่ไหม
โอ้กูปวงไล่เหี้ยชีวิต
อุ๊ยก็หอมอยู่นะ นี่สูตรเรานะเนี่ย
โอ้โหอายิโนโมโตะแม่งเต็มซองนึง
แล้วก็ เราต้องใส่น้ำปลาเราขาดน้ำปลาความเค็มนะคะ อันนี้ใช่ไหม น้ำปลานี้ใช้ได้ใช่ไหม เราต้องเทไปเลยนะคะเท
นะ
เดี๋ยว พอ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 
มันต้องอีกนิดอีกนิดอีกนิด
พอ พอ บ้านกูจะไปตายแล้วไอ้เหี้ย
เอา เพิ่มความเค็มไง
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ๊ย
ขนาดนั้นแม่งเป็นไตสามชั่วโคตรเลยนะเฮ้ย
แล้วก็ต้องใส่น้ำตาล นี่ไงน้ำตาล
เออ น้ำปลาแม่งเป็นโหลน้ำตาลแม่งซองเดียว มันจะเข้ากันนะวะ
แล้วก็สูตรของเราอ่ะขาดไม่ได้เลยนะคะต้องเป็นพริกค่ะต้องใส่เข้าไปเลยพริกเนี่ยเด็ดที่สุดแล้ว
มามามิยาบิดาฉันร้องไห้
เนี่ยต้องใส่พริกเข้าไป
โอ้โห
กูว่ากูจะมาทำลาบ
แซ่บนัวแซ่บหลาย
กูว่ากูจะมาทำลาบ
ใส่พริกเสร็จ เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือพริกไทยนะคะ
ถ้ามึงใส่เยอะกูจะด่ามึง
ต้อง อย่างน้อยต้องสัก5 ช้อน
เปียพี่ไทยแพงโว้ยไม่ได้ซื้อมาไว้โว้ยพี่กูใช้โย
พูน โอ้พอก็ได้ เอ๊ะมันเหมือนขาดอะไรสักอย่าง
มึงไม่ต้องหาละไอ้ผงหมูมึงจะไปเล่นเลยเชื่อกูใช้
เกลือ มีไหมเกลือ
อันนั้นปะ
เอออันนี้แหละต้องเป็นเกลือแน่ๆเลย
คำถามคือ
เออใช่ละ
มึงเพิ่งใส่น้ำปลาไปลิตรนึง มึงจะใส่เกลือไปอีกทำไม
โอ๊ย
มันไม่ช่วยมึงเลยนะ
เห็นบ้านนี้มัน มีนิดเดียวเอ็นดูใส่นิดนึง
โอ้โหใส่แค่นั้นแม่งหมายังไม่กระดิกเลย
ใส่นิดนึงพอเอ็นดู
ไม่ต้องมาเอ็นดูกู
เราจะทำเป็นข้าวผัดนะคะ
ข้าวผัดบ้านป้ามึงแม่งเป็นทะเลเดือดขนาดนั้นวะ
ต้องปล่อยอีกสักพักเดี๋ยวมันก็แห้งเอง
กี่ปีวะ
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งสักประมาณ10 นาทีน่าจะแห้ง
A few moments later.
มันไม่ยอมแห้งเลยว่ะ เอากระชอนมาสิ
หนึ่งนะหนึ่ง นี่จ้ะ
ต้องอย่างนี้แหละ
แล้วมึงจะทำอะไร เฮ้ยเดี๋ยวครัวพังไอ้เหี้ยไปทำดีๆไอ้เหี้ย
มันต้องอย่างนี้ มันถึงจะแห้งไวๆ
โอ้โห
หุยแต่มันหอมมากเลยนะหอมแบบ
มึงก็เด็กเองดิ
ไม่ เรากรณีพิเศษให้เกียรติเพื่อนบ้านก่อนว่าต้องให้มินกินก่อน
ว่าไงเพื่อนน่ากินไหม น่ากินเปล่า
มึงเห็นแววตากูไหม กูสัมผัสถึงโอ้โหตีกูด้วย กูสัมผัสถึงแห่งความแบบ สิ่งที่เหี้ยที่สุดในกระทะกูอยู่นะ
เห็นไหมหมึกยังชมเลยว่าน่ากินเนี่ย
มึงแดกเองสิ
สีหน้าแม่ค้านะ
แม่ค้า มึงยังตบยุงได้มึงดูกูนี่คันตีนยิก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 เลยยุงกัดตีนกูเนี่ย
เนี่ยอูมามิเลยเนี่ย
อดทนนิดนึงเนี่ยได้กินของอร่อยเนี่ย
โอ้โห
หมึกไปเอาจานมาสิไปเอาจานมา
จานไหนอีกละ
ได้ โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
นี่ เห็นไหมมันเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วเนี่ย
ครับ ข้าวผัดบ้านป้ามึงใส่กระชอน
เอาก็ข้าวผัดสูตรเด็ดสูตรใหม่ไง เฮ้ยแล้วต่อจากนั้นก็ผัดผัดผัด ข้าวผัดสูตรอร่อยน่ากินมากเลยแต่ถ้าจะให้น่ากินที่สุดต้องตัดใส่จานก่อน
โอ้โห โอ้โหข้าวหมาบ้านกูยังดูดีกว่านี้
แต่ตอนนี้เราต้องให้เจ้าบ้านนะมากินก่อนให้เกียรติไง
อ๋อ
หอมไหมเนี่ยให้ดมก่อนเลยเนี่ยหอมไหมสูตรเยอะๆเลยเนี่ยนี่เนี่ย โอ้ หอมฟินมาก น้ำลายจะไหลนะคะ <laughs> อ่ะมิน
กินน้ำปลาขึ้นจมูกอะ
อุ้ยออกจะหอมอูมามิมาก
ขนาด อยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยน้ำปลาขึ้นจมูกอะ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวก่อนให้มันหายร้องเลย
แป๊บแป๊บขอร้องกูถามตรงๆกูไปเผาบ้านมึงมาเหรอ
ไม่
ไม่
หรือว่ารอบก่อน
ก็จะให้มึงกินข้าวไงมึงไม่กินข้าวอ่ะ
ไอ้มึงกูถามจริงนะตอนกูไปบ้านมึงกูไม่เคยไปขี้ใส่กระโถนบ้านมึงนะ
ไม่ก็จะให้มึงกินข้าวเนี่ย
หม้อข้าวหม้อแกงกูไม่เคยไปเยี่ยวใส่นะ
อุ้ยแต่มันเป็นข้าวผัดแล้ว
แล้วมึงไม่กินข้าวเหรอ
ขนาดแบบมันเป็นน้ำอย่างเยอะละเนี่ยมันกลายเป็นข้าวผัดเลยน่ะเนาะ
เจมี่โอลิเวอร์มึงกรุณามาดูงานด่วนไม่
เออ เอานะเอานะเอานะ นี่เสิร์ฟเลย
คำใหญ่ๆเลย อ่ะ อ้าปาก
อ้ามอ้าม
เป็นยังไง โอ้ยคายทำไม
รสชาติมันแย่นั้นเลยเหรอ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยเข้ามาดีกว่านี้
มึงเคยกินข้าวหมาเหรอ
พอแล้วมั้งมันไม่ได้ไม่อร่อยขนาดนั้นมั้ง
เหี้ยแม่ง น้ำหูน้ำตากูไม่เหลือ
ชาติมันก็ไม่ได้แย่นะมั้ง
มึงลองไหมล่ะกูให้ยืมกระโถนเลยอะเนี่ยกูให้ยืมเลยอะ
นี่มีช้อนป่ะ มีช้อน
มี
ช้อนเดียวกูเนี่ย
ช้อนเดียวกับมันก็ได้นะเอานี่
อุ้ยไม่รังเกียจเหรอ
ไม่
มึกอ่ะมึงดูนี่นะกูให้ยืมเลยอะเนี่ยไอ้เหี้ยมันส่องอะไรเป้ากู
ฮะ เฮีย
เนี่ยกูให้ยืมเลยนะกระโถนเนี่ย
อ่ะไอ้หมึก
ไอ้รสชาติมันจะยังไงวะ
กูให้ยืมกระโถนไหม
นี่นะ อย่างนี้นะดูนะ
เป็นไงอร่อยใช่ไหม
อ่ะกูให้ยืมอ่ะด่วนเลยกูให้ยืม
อร่อย
อ่ะ
อร่อย
อร่อยเฮียมึงกูให้ยืม
กินได้เฮีย
กูให้ยืม
มันก็บอกกินได้นิดนึงอ่ะ
โอ้นิดนึงได้ที่เหลือละทิ้งเถอะ
กินไม่ได้
ที่เหลือคือทิ้งคือคลิปทั้งหมดนี้เพื่อแค่ทรมานกูใช่ไหม
พามากินข้าวไงไม่ดีเหรอ
กิน โอ้โห
ทำข้าวให้เพื่อนนะเนี่ย
เดี๋ยวกูทำให้วันหน้าเดี๋ยวกูทำเอง
ไม่อุตส่าห์ Sofia ทำให้ไม่ดีเหรอ
อ๋อมึงเห็นหน้ากูไหมความรู้สึกเหมือนกับว่าแบบ
เค็มมาก
มึงรู้ตัวอยู่เนาะ มึงก็รู้ตัวแล้วมึงยังแดกอยู่เนาะ
แต่มันก็อร่อยนะใช้ได้
มึงรู้ไหมสิ่งที่ควรพยายามคือพยายามไปเถอะแต่สิ่งที่ไม่ควรพยายามคือเอามึงอะมาทำกับข้าว บอกไว้เลยว่าปิดคลิปครั้งนี้อย่าให้ไม่ได้เข้าครัวอีกกูขอร้องไว้เจอกันคลิปหน้าตอนนี้ขอไปอ้วกก่อนครับปล่อยกู